หกธันวา
หกธันวา เตรียมตัวพับกบ
เฮ้ยพบกับอีซูซุคิงยนต์กรุงเทพที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสาม แล้วในงานมีอะไรบ้างอ่ะคุณนิว
มา เดี๋ยวพาไปดู บูธเราอยู่ใกล้ Challenger Hall ที่หนึ่งปีนี้ isuzu ของเรามีมุมให้ถ่ายรูปกันแบบชิคๆให้คุณได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในบูธอีซูซุ
โห เก๋เวอร์
ยังไม่หมดแค่นี้นะ ในบูธของเรายังมีมุมน้ำหอมจากทันมาแจกให้กับลูกค้าที่จองภายในงานด้วยนะ
โอ้โห ที่เขาใช้กันในโรงแรมห้าดาวใช่ปะ
โอ้โรงแรมห้าดาวเลยเหรอ ไหนมาดมหน่อยสิอืมกลิ่นธรรมชาติหอมชื่นใจ
ปีนี้เราขนรถอีซูซุมาเพียบ ใครชอบลุยๆ ต้องนี่เลย V-Cross
ว้าว เท่จังเลย
ถ้าอยากแต่งเท่แบบนี้บอกพี่เซลล์ภายในงานได้เลย นี่เดี๋ยวจะพาไปดูรถภาคอีสาน
รถอะไรอ่ะภาคอีสาน
นี่ไง Highlander สำหรับใครที่อยากแต่งรถ แต่ไม่รู้ว่าจะแต่งยังไง ก็สามารถมาดูที่บูธของเราได้เลย
อย่าลืมมาเจอกันนะวันที่ หก ธันวานี้ จองภายในงานมีสิทธิ์ลุ้นรับทองด้วยนะ
อือหืออย่างนี้ก็ต้องรีบไปกันแล้วป่ะ อย่าลืมมาเจอกันนะทุกคน
อย่าลืมมาเจอกันนะทุกคน
เย้